น้อมนำสายตาตันมาตีบ้านดอนเล่า วันนี้คนงามมาค่อนกันเนอะ ปะอุ้ยแม่เท่าปีปานาอา เปิ้นห้องว่าอย่างครับนี่ ฮะ ปลูกนานะเนาะ ปลูกนา เออนาดำ คุณแม่มาดำนา มาพอมากว่าครับโวย ก้าในใจเอาเนาะบ่มีอันอย่างวัดมาดวัดเมีย ความเคยชิน มาพอครับทุ่งทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นั่น บ้านนี้คนมันหมดอะเนาะ บ่มีคนขี้ข้าน นั่น บ่มีคนขี้ข้าน พอนะครับเนออันนี้เปิ่นใจรถแท็กเตอร์นะครับบวย เนี่ยหันอย่างนี้กำลังกำเดียวจะปลูกแล้วนะครับเนี่ย เออผมว่าบะมีบะมีแล้ววันนี้ แต่แม่บ้านเปิ้นไข่หัวให้ว่าธรรมดาเบิดแล้วมัดอันนี้ปัดโทรคนเฮามันต่างกัน ความเก่งของคนเนาะ อ่าคุณพ่อคุณแม่เปิ้นมีด้านเก่งในด้านปลูก วันนี้ได้ กี่กี่ให้ครับ ปาโทหกแปดสี่สิบแปดเนาะ ได้ขนปั่นดอกไข่ บาธรรมดาเนอเดือนสามหมื่น ปีหนึ่งสามแสนปลาย ปลูกมาสิบปีละ ฮะ
มันจะมีสักสิบกว่าวันเนี่ย
อ๋อ เนาะมันมีกูวันก็ดีอะเนาะ พอเนี่ยครับหนึ่งงาม มีเงินถึงล้านแล้วก็เนาะ <laughs> อ่าปลูกมาห้าสิบปีแล้วถามว่ามีเงินถึงล้านก็
คนไทยทำล้านหนึ่ง
นั่น บัดบัดเดียวนี่เปิ้นเอาไล่ตัวใดแล้วนี่ครับนี่
ไร่ละพัน
ไล่ละพันวันนี้ได้หกไล่เนาะ คนละปันเข้าบ้านนอนเนาะ เออ ตาปอละออนหาได้เต้าเฮากันนี่
เข้าบ้านละอ่อนนี่วันนี้บ่ได้ไป
แหละ
ไปบ่ได้เจ็บแข้งเจ็บขา
เอาเสียมวยเห็นล่ะ ย้อนแม่ละอ่อนคำบนลักแกก็เจ็บแข้งเห็นล่ะ เออ มีลูกมีหลานเป็นสาวใหญ่ละเนาะ พร้อมจะมีครอบครัวละ อีแม่เก็บแม่อุ้ยเก็บตังไว้หอมเขาแต่งงานเถอะเนาะมีลูกมีหลาน หอมไว้ มัดแขน งามครับในนามเมืองเหนือ เจอนะครับไข่มาพอมาก้อยการนาดำดำนา มาพอครับ บะหมี่อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่างของความขยันหมั่นเพียร บัดเดียวมันเป็นนาหวานหมดอ่ะเนาะ นี่บัดเดียวนาปลูกพอเราจับจับจับ เออวันนี้รายการบ่านวยกั๊กได้รับเกียรติมาพอจะเฮือมันลงไป ปลูกแข่งก็กลัวแม่ก้า แม่ก้าด้านแรงงานเปิ้นจะค้อนใส่ <coughs> เป็นแถวเป็นแนวงามเนาะ บรรณาเจียวันสิบไล่ได้นี่กะปัดโทโทเฮาเฮ้ย เออ นั่น <coughs> ดำนะเธอหน้าแม่ดำโยนโยนดำนะเธอหน้าแม่ดำพี่จะช่วยแม่งามคำนวลน้องหวานดำข้าวกล้าเพราะอยากให้แตกกองามทันตาออกรวงต่อหน้าจะได้เก็บเกี่ยวไปอ้าวข่าวสู่ยุง ช้างใจสองเราคงได้ แต่งงานไผ่มีลูกมีหลานจะแต่งงานเนอะพยายามเนอะ ปาดโทโทนออ้าว กำเดียวแล้วเลยโดพอได้ยินเสียงบ่านวยกั๊กร้องเนาะโว้ยเนาะ กูเตี้ยมันมีไผ่มาร้องเพลงให้ฟังนี่ปลูกจ้า ไอ้ยาวันนี้บ่เจ็บแอวเลย ดำนามาช่วยกันดำอ้าวดำนามาช่วยกันดำอีป้อจะช่วยแม่งามคำ อีแม่เอาผ้าเปียดปากเอาแห่รอบดึงหมวกเอากำแล้วพอหน้าจะงามหมวกหือนี่ <laughs>
ตายแล้วหัวขาวสุด
เออพอเนอะครับเนอะจีอันตั้งดังนี่เป็นอย่างนี้จองแหละ
จ้องเจ้าปกหลังนี่
อ๋อมันมันเป็นอย่าง
ห้อง
เอาจะเดี๋ยวจะไปปกหลังให้มันห่ม
มันฮ้อน
อ๋ออ๋อตอนก้มแหละเออในบินหลังนะทำกำแล้วกำลังหู้หอเออ จองนี่เปิดเอามุงตั้งหัวเนาะ อีแม่นี่มามุงตั้งหลังเฮาเฮ้ยปาดโทโทบ้านเมืองเปิงบ้านเมืองลมเย็นนะนี่เนาะ แม่เฮ้ยเฮาเฮ้ย ปอจะช่วยแม่งามคำนวลน้องหวานดำข้าวกล้าพออยากให้แตกกองามทันตาออกลวงต่อหน้าจะได้เก็บเกี่ยวไปเอาข้าวดาสู่ยุงช้างใจสองเราคงได้ แต่งงาน ปาดโทโทเหมาะ เอาล่ะ เจ้าเจ้าของอัน เจ้าของน้ำมาปีแล้วเม็ดเต่ามาโอ้มาโอ้ยนี่ ปีนี้งามกว่าเก่าเนาะ ฮะ <laughs> ปีแล้วเจ้าโมโอปีนี้เจ้าเม็ดมาเต้าเนาะ ปัดโทโทม่วนเฮารถแท็กเตอร์ก็ม่วนฮึ มา ตั้งแต่ฟังเพ่พร้อมปลูกเนาะ สองล็อกนานนี้แล้วเนาะ นั่น ตึกอะไรก็เตียงขืนนะเนาะ ฮะ มาถึงปฐมเป็นบวยแต่ไว้วางหาเงินในหมานตัวอีนี่ห่างบ่มีเอาตังไปเก็บไว้ที่ไหนนะนี่ อันนี้ ฮะ
ใช่มาหมดตันนะจ๊ะ
แล่ โอ้เมืองเหนือ บ้านเฮาถิ่นเก่าเก่าเหยาเรือนนอนยายน้องจรจากพี่ไป โอ้ละเนอ ตึงตึงตึงเตอเรอรึงตึงนั่นนะตึงตึงตึงเตอเรอเรอตึง อีแม่ อีบินหน้ายกมือฟ้อนกำ เห็นน้ำฟ้าโปรยมาดินน้ำตารินรอตามเลยเสียงฟ้าครวญนวลนางเอ๋ยตัวไอเลยลองให้ไปพันอะไรอีกกี่วันนะจะพบคนดีอีกกี่ปีจะพบเนื้อนวลปล่อยไอครวญดีดซึ้งล้อ เต้าอีแม่นี่ถูกวันที่หนึ่งแล้วนะนี่ จ้องเปิดเอาไว้บนหัวตัวปกหลังนี่ ป้าวันนี้เหมาะเฮ้ย น้องวันนี้เหมาะเออ ปลูกตังขวาไปหาตังซ้ายเนาะโอ้ ซ้ายขวาซ้ายขวาอืม ต้นหนึ่งก็ดีต้นสองก็งามเจ็ดหกห้าสี่สามงามคนละแบบพร้อมโดยเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบสิบเอ็ดสิบสองนี่แล้วพอดี นะวันนี้เป็นกำลังใจน้องบรรนุกักมาฮื้อกำลังใจอีปออีแม่เนอ เอาเอาเอาเลี้ยงสักแก้วบ่ เอาเอาไอไอติมสักหน่อยเนาะ เออพอดีแม่ก้าไอติมมาเจ้ะ <laughs> ฮะ แม่ก้าไอติมอยู่ไหนมาที่นี่ด่วนนี่ ปัดโทโทโลวันนี้ม่วนเนาะ คนงามมาค้อนกันนะตะ อีป้ออีแม่นี่ถึงอายุถึงสาวแล้วกะ โอ้เป็นสาวน้อยนี่ ถามไปถามมาอายุไปถึงสาวเตื้อ มันเป็นสิ่งที่ดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ จะมาแอวตังเมืองเหนือนะครับเนอฮือมาเดือนนี้ถ้าไข่หันการปลูกนา ฮือมาเดือนนี้นะครับ จะหันคำว่านาดำนี่มันมีแต่แต่ นี่ หลังนี่ถึงบ่บ่ได้ซื้อก็เปิดนะเนาะ กลมตลอดวันนั่น เออถ้าจะได้จะได้ซื้อก็กลางคืนเปิ้นนะเนาะนั่น ปอละออนแข็งแรงกว่าเฮาก็ว่าเฮาแข็งแรงกว่าปอละออน
ปอละอ่อนแข็งแรงเจ้า
นั่น ฮะ แล่ ฮะ นอ ตัดทะโลวันนี้ กานี่มีเปิ่นมันตกคือหลวงนากับเขาตกคนเดียวนี่
เปิ้นมาตกมือเจ้า
อ๋อ ตกวันนี้ก็ตกแต่ว่า
ตกวันนี้เจ้า
อ๋อนี่กับอีแม่นี่กันนี่จะก็
มาพอกับ
เออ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 จะไปพอ
คนกา
โยนก้านะเพื่อเปิ่นจะมา เอาอีแม่โจนทำไมล่ะ
ไปเอาก้ามาโจนแหม
เอาก้ามาโจนแถม
พ่นพ่นเนาะ
อันเออมาไปไปโจนก้าปาดโทโทเฮาเฮ้ยวันนี้คนงามอันใดมีก็มีหลายอย่างเนาะ คุณแม่ร่างกายแข็งแรง อยู่แผนกโจนก้าอีป้อก็โจนก้า เหตุผลจะได้โจนนี่ ฮะ อ๋อคือมันจะอยู่ช่วงมือของคนปลูกเนาะ เออ กะว่าสองสามวานมัดหนึ่งเนาะ ไอ้ยะเอาล่ะ มาพอการโจรกาเนาะครับ เพื่อสะดวกต่อการปลูกเนาะ
เดี๋ยวคนคนกูก็ต้องได้ไปย่างเอาไง
อ๋อ โจรนี่หมายความว่าเพื่อคนปลูกสะดวก บ่ต้องไปวายเอาตั้งหน้าตั้งหลังเนาะ มือสวมถึงอีเตอะเนาะ มือสวมถึง อ่า นั่น โจรกาเนี่ยไม่ยิงก็โจรได้ปอใจก็โจรดีเนาะ เออมันมันบ่ยาก นั่น ส่วนมากโจรกานี่เจ้าหนาเป็นคนโจรเนาะ เจ้านาเป็นคนโจร ปุ่นขัดตั้งหลังเนี่ยเข้านั่นใจได้แล้วเนาะ ฮะเข้าเขียวตั้งหลังนั่น ใจก็ อ๋อเปิ่น เปิ่นปลดขันตั้งก่อนเนาะ อืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแกรายการบรรณกักกินเนอร์ มาพอครับการโจร อ๋อย่อยโซโอโซนี่นะเนาะอ่ะ ไปโจรตั้งใดครับไปเลยครับไปเลยโอเค เป็นความงดงามของเมืองเหนือของเฮา นะครับ ปีหู้สองน้องหู้หนึ่ง คนละไม้คนละมืออ่า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าโจนเข้านะครับเอาลงไปกลางนากำเดียวเปิ้นแผนกปลูกจะมาปะเออหันก็ครับล็อกนี่จะมีต้นกาอยู่เต็มล็อกนาหมดคนปลูกเข้ามาปุ๊บก็เปียซ้ายเปียขวามับเม็บมับเม็บเนาะเออมันก็สะดวกไปอย่างหนึ่งรายการบ่านวยกั๊กก็ยินดีกับแม่เลี้ยงใหญ่เนอะอายุมันขวัญยืนร่ำรวยนะครับเนอะ
เจ้าเจ้าสาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
บ่เลือกนะมาแม่เจ้าบ่ได้เจ้าบ่เดียวนี้เออ
อยู่บ้านบุญยืนอยู่ไหนได้นี่
แม่นไปไปมามาลาเหยป้าเปิงใจจ้องกลางหลังเนี่ยเนาะส่วนมากเปิ้นจะเป็นจ้องหัว
หัวก็ใจหัวกับตะก้งแบบ
อันนี้ซ้ำเป็นจ้องหลัง
ใส่หัวก็เป็นจ้องหัว
เออ
ใส่หลังก็เป็นจ้องหลัง
เออเป็นว่ามันห้อนแหละหลังนี่
โอเกี่ยวมันแดดเจ้ามันทอด
อ๋อโอ้กำนี้หันทีทีเนาะดกมับเม็บมาเม็บเลยว่ะอืมมันมันเป็นแถวแล้วแต่เขากะแหละจะได้ก็ได้
เจ้า แล้วแต่เขากล้าเจ้า
อืม
มันมือมันตึงแบ่งเองเจ้า
อ๋อต้นเก่ามันมันจะจัดระดับมันเองแหละ
เจ้า
เออ
อย่างอีมือมันจะไปเองนะเจ้า
แหละ
มือข้างนี้มันก็จะแบ่งไว้ท่าอีไหน
เฮ้ยอัตโนมัติเนี่ยเนาะหมายความว่าใจเขาคือถึงไผ่บะเกียวมือมันบะเกียวเฮาเนาะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวมือมันจัดเอง
เออ มือมันลวกกว่าเฮาก็เฮาลวกกว่ามือนี่
มือมันกระดิกกว่า
เอ้ยเนาะ
กว่าเท้ามันจ้า
ปาดโทโทเฮาเฮ้ยเอาล่ะช่วงนี้พอตั้งก้นเนาะก้นไผ่จะงามกว่ามูการปลูกนี่จะต้องปลูกถอยหลังเนาะ
เจ้า
เออบ่ได้ปลูกนำหน้าเนาะก็ว่าปลูกไปข้างฮะปลูกนี่ปลูกไปข้างก็ปลูกถอยหลัง
ผู้สลังเจ้า
อ๋อขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับเนออีแม่แงนหน้าขึ้นกำเออนี่พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ก่อนจะไปประกวดนางงามเออ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เจ้า